พยายามเต็มที่ครับความพยายามสูงมาก พยายามจะป่วนแม่ แม่เหมยเนี่ยกินอย่างเดียวไม่สนใจอะไร ขยับคือกิน ดูดูดูมีอะไร มาเกลียวกราดเอาอะไรใบบุญ แม่ก็ตื่นขึ้นมาก็อยู่ประมาณนี้ครับต้องทำความสะอาดนะครับผม ทำความสะอาดให้น้องช้างได้ทานนะครับตื่นมาก็ได้ได้ทานได้กิน นะครับตื่นขึ้นมาก็ได้กินเลยนะครับผม นะครับ โอ้นี่ฟันดูฟันโชว์ฟันวันนี้เป็นยังไงน้องเอาฟันมาให้ดูโอ้หนูฟันเต็มปากแล้ว โอ้หนูมีฟันเต็มปากแล้ว มาโชว์ให้ดู กลัวคนไม่เห็นหมดละฮะ ท่านลูกสาวพ่อกลัวคนไม่เห็น มีการเอาฟันมาโชว์ให้ดูด้วยนะครับ ให้บุญฟันเต็มปากเลยนะพี่น้องนะไม่ใช่ธรรมดานะ นะครับ เล่นเต็มที่ไปเลยครับผม แม่ก็ทำความสะอาดลูกสาวก็ป่วน เอาเข้าไปสิ เอาเข้าไป ตรงไหนจะสนุกจัดเลยใบบุญ ตรงไหนจะสนุกเอาเลย ตรงไหนจะถูกใจเอาเลยทำเลย นะครับลูกสาว แม่เหมยทานตลอดรายการ แม่เกดกับแม่เหมยเนี่ยสูสีกันครับ เรื่องทานอาหารเนี่ย ไม่มีใครยอมใครครับ ไม่มีใครยอมใครจริงครับสองสองลายนี้ไม่มีใครยอมใคร เรื่องทานอาหารเนี่ยเป็นเลิศ นะครับ อ้วนมากครับตอนนี้แม่หญิงการะเกดของเรานะครับ ก็มาทางนี้ก็เป็น แม่หญิงใบบุญที่ยืนดูแม่อยากจะช่วยแม่ซะเหลือเกิน ตัวป่วนประจำ ปางของเราครับ นี่ก็สับรถกำลังมาถึงครับ นะครับรถสับรถรถอาหารของเรากำลังมาครับ จัดเต็มที่ครับรถอาหารของเรา กำลังเดินทางมาถึงนะครับ สู้ไปด้วยกันครับช่วงนี้นะครับวิกฤตแบบนี้นะครับ สู้ไปด้วยกันนะครับผม เพื่อให้ผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะครับ วันนี้ยังไม่พาออกมานะครับน้องสายๆค่อยพาออกมา เดี๋ยวมีคลิปให้ชมกันนะครับ นี่เป็นโป๊ะเอง เย็นเลยจี จิตใส่ทอดจี นี่เป็นโป๊ะเอง เรียกใครจ้าให้ทำไม นะครับสาวสวยประจำทีมงานของเรา ภาระตอนเช้าหน้าที่ของเราก็ประมาณนี้นะครับผมตื่นมาก็ต้องทำความสะอาดช้างดูแลช้าง นะครับอาหารให้ช้างทานประมาณนี้นะครับ เพื่อให้น้องช้างได้มีอะไรอร่อยๆได้ทานนะครับผม นะครับเราก็จะจัดออเดอร์วันเว้นวันนะครับวันเว้นวันแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็เป็น สองวันนะครับวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันธรรมดาก็วันเว้นวันนะครับเพื่อได้มีอาหารหวานให้น้องช้างทาน ครับเพื่อประคับประคองตรงนี้ไปให้ได้ก็เลยมากราบเรียนบอกแม่แม่ซีตรงนี้นะครับว่า ออเดอร์ของเราจัดวันเว้นวันนะครับแล้วก็วันอาทิตย์ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ก็วันหยุดก็จัดเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับผม เพื่อมีรายได้เพราะช่วงนี้เราไม่ได้ขายอาหารเนาะ เราก็ต้องจัดรับออเดอร์นะครับเปิดรับออเดอร์เอานะครับผม เพื่อที่จะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับถ้าว่ารับเราเปิดขายอาหารเนี่ยมันลงทุนเยอะนะครับถ้าขายไม่ได้คือไม่ได้เลยนะครับผม ก็เลยเปิดรับ อาหารช่วงนี้นะครับผมก็คือว่าสั่งนะครับ สั่งออเดอร์เอาดูครับเด็กหญิงของเรานะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้าใจแล้วก็เมตตาเราอย่าลืมครับวันที่สิบสองนะครับวันอาทิตย์ ที่จะถึงนี้นะครับเรามีมหกรรมผ้าไหมครั้งที่สองเกิดขึ้นอีกแล้วเพราะว่ามีหลายท่านเรียกร้องมาเยอะเลยที่ยังไม่ได้ซื้อแล้วก็ซื้อไม่ทันนะครับผม วันที่สิบสองนี้ท่านใดที่ อยากจะ ช่วยนะครับหรืออยากจะซื้อผ้าไหมเป็นของฝากนะครับมีทั้งกระเป๋าลายใหม่ๆแล้วก็มีทั้ง เขาเรียกว่า มีกระเป๋าด้วยมีโอ้เมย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 ดีใจดีใจ มีผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่นะครับอย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมมีไฮไลท์ในงาน ของพิเศษเข้ามาด้วยมีผ้าพิเศษเรียกผ้าพิเศษเข้ามาด้วยนะครับ ท่านสามารถเข้ามาดูได้เลยในวันที่ สิบสองที่จะถึงนี้นะครับผม มหกรรมผ้าไหมบ้านไร่ใบบุญเกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สองเพื่อจะได้ให้รับกันทุกท่านเพื่อเป็นของฝากปีใหม่เพื่อเป็นของขวัญวันคริสต์มาสนะครับ ดูครับเด็กหญิงของเราตื่นมาก็มาดูดนมพี่น้องเอ้ย โตแล้วยังดูดนมอยู่ ดูครับพี่น้องครับดูครับฟินมาก แม่ไม่ให้ดูแล้ว <laughs> สมน้ำหน้า <laughs> สมน้ำหน้าเด็กดื้อแม่ไม่ให้ดูดนมสมน้ำหน้าดูถอยไปเลยถอยเลย นะครับแม่มาโตขนาดนี้จะดูดอะไรนักหนาใบบุญ ไม่ได้นะแม่ ตื้อจนได้ตื้อจนได้ ยังตื้อจนได้ยังดูดจนได้ครับไม่ดูดไม่ได้ ดูครับดูหน้าตาคนดูดดูหิวนม ดูหน้าตาเด็กหิวนมหน้าตาฟินมาก ดูครับหน้าตาคนคนดูดนม หน้าตาคนหิวนม โอ้ยฟินมากหลับด้วยโอ้ยหลับโอ้ยดูดด้วยหลับด้วย โอ้ยกับคนมันหิวเนาะโอ้ยพ่ออย่าว่าหนูเลยหนูกำลังหิวนมพ่อโอ้ยพ่อเอ้ยพ่อ พ่อเอ้ยพ่อหนูกำลังหิวนมพ่อ พ่ออย่าตำหนิหนูเลยนะหนูกำลังหิวนมพ่อโอ้ยโอ้ยพ่อ นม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 ใครก็ไม่อร่อยเหมือนนมแม่หนูหรอกพ่อ โอ้ยพ่อ อร่อยจังเลยพ่อเอ้ยมาว่าอะไรหนูบอก <laughs> มีการขันมาบอกด้วยนะ ไปแล้ว ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่ให้การติดตามรับชมผมอยู่ในขณะนี้อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามฝากให้กำลังใจเราด้วยครับเป็นอีกทางหนึ่งที่ท่านจะช่วยเหลือเราได้ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญนะครับผมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราเพิ่มมากขึ้นด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสนุกๆของเรานะครับผมอย่าลืมนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กดติดตามนะครับกดค้นหาช่องพลายมัน Channel ให้เจอแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆของเรานะครับวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ